แล้วกลับมาพบกับเราแล้วนะคะในช่อง amerorr Vlog วันนี้นะคะ เราจะไปงานรับสัญชาติออสเตรเลียกัน <gasps> ไปเจอกันที่นั่นค่ะ ก็วันนี้นะคะเป็นวันที่อากาศดีเหมาะแก่การเป็นชื่อวันที่ดีดี พี่นัตตี้ สวยมากสวัสดีค่ะ ดีใจด้วยนะคะ วันนี้ที่รอคอยใช่ไหมคะ
วันนี้ที่รอคอยค่ะ
ขอบอกความรู้สึกหน่อย
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
พี่นัตตี้อยู่นี่มากี่ปีแล้ว
คือครบ 9 ปีแบบเป๊ะเลยค่ะมาก
วันนี้ที่คุณคู่ควรนะคะ พี่นัตตี้ทำไมอยากได้ PR คะ
ก่อนแม่ยังไม่ได้รู้จัก PR เลยรู้แค่ว่าเราอยากจะอยู่ก็เรื่อยๆมา เราชอบก่อนเราก็เรียนในสิ่งที่เราชอบ
ค่ะ
เพราะสิ่งที่เราชอบมันมีทางที่จะอยู่ต่อได้ ถ้าเรื่องวีซ่าก็วางแผนนะเอ้ยเราตัวนี้ก่อนแล้วเราต่อตัวนี้เราต้องเก็บประสบการณ์เท่าไหร่
คือชอบทำอาหารอยู่แล้ว
ชอบกินมากกว่า
ชอบกิน
แต่มันก็ไม่มีเรียนกินเนาะตอนแรกมาเรียนภาษาก่อน
เรียนภาษา
ใช่เรียนภาษา10 เดือน แล้วก็ต่อเรียนทำอาหาร แล้วก็เป็น graduate เป็นเหมือนวีซ่าทำงานหลังเรียนจบ เรียนสายนี้ทำงานสายนี้มาโดยตลอด แล้วก็เก็บประสบการณ์ทั้งหมดที่มี เรียนภาษา10 เดือน แล้วก็เรียน cookery 2 ปีค่ะ
ก็เป็น2 ปี 10 เดือนแล้วพี่
2 ปีครึ่งแหละ เพราะว่าพี่เรียนถึง
2 ปีครึ่ง
advanced วีซ่า graduate ได้ปีครึ่งค่ะ
ปีครึ่งอ๋อแล้วก็เก็บประสบการณ์ทั้งหมด
พี่ทำวีซ่าสปอนเซอร์วีซ่าสปอนเซอร์เก็บ full time 2 ปี แล้วก็
อ่า
อยู่บนวีซ่าสปอนอีก ปีหนึ่งก็คือรวบรวบเอาประสบการณ์ทั้งหมดเป็น 3 ปี full time ก็ยื่นเป็น 186 direct entry ค่ะ 186 เนี่ย คือไม่ต้องอยู่บนสปอนก็ทำได้นะ มันจะเขาเรียกว่า 186 direct entry คือเราจะต้องมี skill assessment ใช้ประสบการณ์ทำงาน
ค่ะ
3 ปี 186 คือ PR
PR เลยก็คือไม่ต้องทำเชฟแล้ว
ใช่ คือสมมติว่าวีซ่า grant ออกมาเป็น 186 ก็คือ PR แล้ว
อ๋อไม่ต้องทำอะไรแล้วสปอนเซอร์อะไร
ไม่ต้องเลย คือที่จริงตาม condition อ่ะ เราก็เหมือนมี commitment ว่าเราจะอยู่กับร้านต่ออีก 2 ปีนะอะไรอย่างเงี้ยว่าเราก็ได้Medicare
อ่าฮะ
ได้แบบทุกสิทธิ์ทุกอย่างเป็น PR คือ้
โอ
ทันทีที่ 186 grant อ่ะ เราก็เริ่มนับ
จริงเหรอ
หลังจาก 186 1 ปี เราก็สามารถยื่นสมัคร citizen ได้เลย
โอเคแล้วใช้เวลากี่ปีคะถึงได้ citizen
จาก 186หรอ
ใช
ปี่เดียว
ปีเดียวเองเหรอ ว่าซ่า
เร็วมันต้องอดทนอ่ะ คือ imm อ่ะมันเปลี่ยนกฎตลอดเวลาทุกทุกปีทุก financial year บางทีปีนึงเปลี่ยนกฎสองครั้งด้วย คือเราก็จะต้องคอยตามให้ทันวางแผนตลอดว่า ถ้าจุดหมายสูงสุดของเราคือเราอยากจะอยู่ที่นี่ เราอยากทำ PR เราอยากทำ citizen คุณท่านเขาเปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยนตามเขาให้ทัน
อ่าเหมือนกิ้งก่า
ใช่เหมือนการเลยแบบ
เป็นสี
เออตามข่าวสารบ้านเมืองให้ทัน
อ่า ค่ะแล้วก็พี่นัตตี้อยากบอกอะไรคนดูค่ะ
มีหลายคนที่เหมือนพอบอกว่าได้ citizen แล้วโชคดีจังเลย คือเราอ่ะเข้าใจมากกว่าว่าคนคนหนึ่งถ้าจะได้ขึ้นมาแบบเอาเป็นทางของพี่เนาะมันค่อนข้างจะต้องวางแผนมัน require attention นิดนึงสนใจนิดนึง แต่ว่าถามว่ามันยากขนาดไหนไหม ถ้าเกิดว่าเรามีความตั้งใจก็ทำได้แน่นอนค่ะ ก็สำหรับพี่อ่ะการอยู่ที่ไทยก็ไม่ได้แย่หรอกแต่ว่าเอาความที่เราชอบเอาที่แบบถูกจริตเราเราชอบที่นี่การอยู่ที่นี่ก็คุ้มที่จะอยู่คุ้มที่จะแบบลงทุนกับอะไรที่มันยากๆทั้งหลายให้กำลังใจคนที่แบบต้องสอบต้องเรียนต้องอะไรอย่างหนักก็คือเข้าใจนะ
ค่ะ ค่ะ
สู้ๆนะ
มีอะไรอยากฝากไหมคะแบบติดตามหรือมี plan อะไรในอนาคตไหมคะซีรีส์เกาหลีเดี๋ยว
ติดตามหรอ TikTok ได้ไหม TikTok ได้ไหมตอนนี้กำลัง้ทำกินกิน
ได เดี๋ยวแนบไว้ให้นะ
ติดตามได้หรือว่าถ้าใครมีคำถามอะไรก็ทักมาถามได้
วันนี้นะคะเราก็มายินดีกับพี่นัตตี้นะคะแล้วก็ทางเชฟเฟ่ของเรา
นะคะ
เราขอยินดีด้วยนะคะเอามาให้พี่นัตตี้กับพี่
ค่ะ
ตา ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะก็สำหรับคนที่เรียนคูเฟอรี่หรืออะไรอย่างนี้ได้ PR นะคะทางเชฟเฟ่เราก็ยินดีที่จะมอบให้แก่ลูกค้าของเราดีใจด้วยจริงๆนะคะพี่นัตตี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ชอบรองเท้าค่ะ
ดีอ่ะ
ชอบเสื้อด้วย
เดี๋ยวเอาไปอีก10คู่
มีสองเท้าเองนะ
ค่ะใส่เผื่อขาดเดี๋ยว
ใช่ไหม
ใช่
โอ้กว่าจะขาดนะแม่ค้า
เดี๋ยวคราวหน้างานแต่งเดี๋ยวหนูไป
งานแต่งเหรอ ต้องกลับไทยแล้วล่ะ
อีกสองตัวอีกสองตัวคราวหน้า
โอ้สบายเลยพี่มีใส่7
งานหน้า
วันเลยนะอย่างนั้นนะ
ได้ ค่ะโอเค สรุปวันนี้ใครได้ หนูหรือเปล่าหนูหรือเปล่า
พี่ดีใจนะเพราะว่าพี่รู้ว่า
My wife's family, they came to Australia from another country as well. My wife's family came here from Greece. All of my cousins, uncles and aunties, they've all moved out to Australia now from the UK. Almost every one of them has. And over the years, over the decades, we've all become Australian citizens. And we never forget how lucky we are to be Australian and be thankful for all the opportunities that this country has given us. Did you know in some countries that you need to be a natural born citizen to run for public office? So, for example, if you want to be President of the United States, Indonesia, or the Philippines, you need to have actually been born in that country, born there, in order to run for those offices. In Australia, you just need to be an Australian citizen, and then literally you can do anything. So every single one of you could one day be the Prime Minister of Australia, the Premier of Victoria, or heavens forbid, the Deputy Lord Mayor of Melbourne. Congratulations, you are Australian! So please repeat after me. From this time forward, I pledge my loyalty to Australia and its people, whose rights and liberties I respect. Congratulations, you are now Australian citizens!
เรารู้สึกว่าการใช้ชีวิตที่มีความหมาย คือการใช้ชีวิตที่มีเป้าหมาย มันคือการที่รู้ว่าวันนี้ทำไปเพื่ออะไร เหมือนการขับรถอะถ้าเกิดเราขับไปโดยที่ขับไปเรื่อยๆอะเราคงแบบจอดข้างทางแล้วก็นอน แต่ถ้าเรารู้ว่าเฮ้ยเป้าหมายเราคือเชียงใหม่ เราจะไม่มาแคร์กับปั๊มน้ำมันข้างทาง เราจะไม่มาสนใจกับร้านกล้วยทอด ถึงแม้ระหว่างทางเราอาจจะหิวข้าว ยางแตก ซึ่งสิ่งเหล่านั้นก็คือคำว่าอุปสรรค แต่หากถ้าเป้าหมายเราชัด ความอดทนต่ออุปสรรคก็จะยิ่งมากขึ้น เราชอบคำพูดหนึ่งที่เขาบอกว่า คนประสบความสำเร็จไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้มเหลว แต่คือคนที่ล้มเหลวแล้วล้มเหลวอีก แต่ก็ยังเลือกที่จะลุกขึ้นและไปต่อ สำหรับเราการที่มีเป้าหมาย เราว่ามันโคตรจะสำคัญ มันทำให้เราอยากตื่นขึ้นมาทุกวันเพื่อทำในสิ่งสิ่งนั้น แรงกายอาจมาได้จากการกินอาหาร แต่แรงใจเราว่ามันมาจากเป้าหมายจริงๆนะ แต่เราก็อยากเตือนทุกคนนะว่า ใดๆก็ตามอย่าลืมภูมิใจในสิ่งที่เรามี มันมีช่วงหนึ่งที่เราหลงลืมมันไป แล้วมันทำให้เราแบบรู้สึกว่าได้แค่ไหนก็ไม่พอ
สวัสดีค่ะ เคยทำ vlog อยู่
เล็กสุดแค่ M ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่ไซส์ S ก็ใส่ M เห็นเพจจากไหนคะ
เห็นจาก TikTok
อันนี้ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตถ่ายรูปได้ไหมคะพอดีเก็บรีวิว อีกรูปนะคะหนึ่งสองสามขอบคุณมากค่ะ
ผมเรียน automotive
อ๋อ
แต่ทำงานร้านเฉยๆแล้วเขาอยากให้ใส่
ขอบคุณมากนะคะ ถึงร้านแล้วเนาะเราก็จะทำงานแล้วนะคะสำหรับผู้ใดที่อยากมือขาวค่ะแนะนำมาล้างจานที่ออสเตรเลียย่นนอกจากขาวก็ย่นด้วยนะคะ ไม่เลือกงานไม่ยากจน เป็นเชฟบางทีเราก็ต้องล้างจานนะทุกคน เป็นผู้หญิงแล้วอย่างไร
มาอยู่ออสเตรเลียข้อดีอย่างหนึ่งนะ คือการได้ฝึกความอดทน อดทนได้ไหม อดทนได้หรือเปล่า สุดท้ายก็ต้องอดทนค่ะ เอาจริงๆนะทุกวันเนี้ยเราเป็นเชฟอะเราโคตรจะภูมิใจในตัวเอง แกมันไม่ใช่แค่แกยืนผัดข้าวนะ แต่มันคือความอดทน ความอดกลั้น ความรับผิดชอบ ยังไงก็ตามขอขอบคุณเพื่อนคู่ใจรองเท้าคู่นี้กันลื่นกันน้ำ โอ้ยฉันไม่ต้องกลัวว่าฉันจะฟันหักในครัว
ใช่แล้ว ขอปิด vlog เพียงเท่านี้ไว้กันนะคะทุกคน บ๊ายบาย